ถ้าเกิดว่าคุณอยากเพิ่มกำไรในการเทรดโดยที่ไม่ต้องเพิ่มความเสี่ยง คลิปนี้มีเทคนิคดีๆ มาฝากครับ ผมเพิ่งถอนเงินออกจากพอร์ตหลัก สามพัน เหรียญเพื่อเอาไปเก็บโอกาสในหุ้นที่ผมมองว่าอาจจะ สิบเอ็กซ์ ได้ ก็ต้องบอกว่าเราเข้าสู่ อี พี ที่ สี่ กันแล้วนะครับ ของซีรีส์เลิกดู Graph มาเทรด Grid ซะนะครับ การที่เราจะมีกลยุทธ์ Clone พอร์ตแบบ Infinity นะครับ
ก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เอากำไรมาต่อยอดนั้น มีไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีฐานที่มั่นคงคือพอร์ต Grid นะครับที่เป็นอมตะคำว่าเป็นอมตะคือถ้าไม่เหลือศูนย์ asset นั้นไม่เหลือศูนย์เราไม่ยอมแพ้นะครับ นี่คือความว่าอมตะในนิยามของผม เราคาดหวังว่า กำไรเนี่ยต่ำๆได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับนึกภาพว่าเรามีพอร์ตที่ปริ้นเงินได้เรื่อยๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ ออกมาให้เราได้เรื่อยๆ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 พอร์ตนี้ไม่พังแน่นอนนะครับ เพราะคอนเซ็ปต์ที่เราวางไว้คือไม่ยอมแพ้ถ้าไม่เหลือศูนย์ พอเราได้กำไรแล้วเนี่ยเช่นอันเนี้ยเราถอนเงินนะครับ เพื่อเอาไปต่อยอดในโซนที่เสี่ยงขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเทรด grid แบบมี leverage เพราะว่าไอ้พอร์ตเนี้ยอมตะเราไม่ใช้ leverage ถูกปะ leverage ไม่ใช้ปะแต่พอเราได้กำไรแล้ว เราสามารถเอาไปทำ grid ที่มี leverage ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะ grid ที่มี leverage ถ้าถึงจุดที่เราวางว่า เฮ้ย มันไม่น่าจะต่ำกว่าเท่านี้ละนะครับ โอเค ถ้ามันไม่ต่ำกว่า พอร์ตนี้จะกำไรเยอะมากเลย เยอะกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนแน่นอนนะครับ แต่ถ้ามันต่ำกว่าล่ะ ก็คือจบนะครับ พอร์ตนั้นจะหายไปทั้งพอร์ตเลย ซึ่งเรารับได้ ผมรับได้ ไม่ใช่เรารับได้ ผมรับได้ เพราะว่าเรากำไรมาต่อยอดนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นเราสามารถเอาไปลงในหุ้นได้นะครับ ที่มีโอกาสสิบเด้งนะครับ เช่นผมเนี่ย ผมสนใจหุ้นยานะครับ เพราะอะไร เพราะว่าผมเองมีพื้นฐานเรียนจบทางด้านเภสัชมานะครับ ทำให้ผมเข้าใจเรื่องยามากกว่าคนปกติ ผมรู้สึกว่ามันเป็นแต้มต่อบางอย่าง ผมก็เลยไปค้นลึกหุ้นยา แล้วพอผมไปค้นลึกผมเจอว่าเฮ้ยมันมีหุ้นบางตัวนะ ที่มันเคยดังเคยดีในอดีต แล้วก็เจอปัญหาบางอย่างทำให้มันลงมาลึกมากนะครับ ผมก็มองว่าเฮ้ยอนาคตยังมีไหมให้คำตอบคือมีว่ะ มีหวังว่ะ ผมก็เอาเงินไปใส่นะครับ แล้วก็รอว่ามันจะสิบเด้งจริงหรือเปล่า หรือเราอาจจะทำพอร์ตใน เอส แอนด์ พี ก็ได้ หรือในทองก็ได้แบบมี leverage นะครับ พูดง่ายๆคือเราจะเสี่ยงได้มากขึ้น เพราะว่าเรามีฐานที่มั่นคงแล้วนะ นะครับ เอาเงินที่เราได้มาจาก grid ไปวางไว้ตรงนี้ที วางไว้ตรงนี้ที ที่เราทำการบ้านแล้วว่า โอเค มันน่าจะลุ้นได้นะครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะเร่งความเร็วโดยใช้ leverage เราจะไม่เร่งแต่โลดแต่ตั้งแต่ต้นถูกไหม แต่เราจะทำพอร์ตที่ไม่แพ้ได้กำไรมาค่อยเอามาเร่งนะครับ มันกลับทิศกลับทางกับคนส่วนใหญ่ ยกตัวอย่างเช่นผมเอากำไรนะครับมาต่อยอดในพอร์ต grid ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อ่ะ logic ของผมคืออะไร ผมมองว่า เฮ้ย ทุกๆครั้งเลยนะ ที่กราฟเนี่ย มันทำ อาร์ เอส ไอ oversold ใน time frame week อะที่ผมทำเส้นปะไว้ครับ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้ากราฟมันสามารถที่จะ break high ได้นะครับ break high ตัวเองได้ break high ได้ปึ้งนะครับ มันจะไม่ย้อนกลับมาต่ำกว่า low เดิมเลยนะ อ่า ยกเว้นครั้งนี้เห็นไหมครับ ครั้งนี้มันเป็นข้อยกเว้น คือถามว่าสิ่งที่ผมเลือกเนี่ย มันต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ไม่ มันไม่จำเป็นแต่ว่าขอแค่ยึดบนหลักอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมใช้หลัก Dow Theory ง่ายๆแหละว่า ถ้ามันเป็นเทรนขาขึ้นมันก็ควรจะทำ higher high higher low ไปเรื่อยๆ แล้วผมก็เก็งว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็น low จริง อ่า low จริง พอมันเป็น low จริง ถ้ากราฟ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ยังเลือกเป็นขาขึ้นต่อจากหุ้นที่อยู่ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่จะ growth ต่อไปได้เรื่อยๆ ดังนั้นจุดเนี้ยกราฟไม่ควรกลับมาแวะต่ำกว่าเส้นสีเขียวของผม อ่า นะครับ เห็นภาพเนาะ เพราะฉะนั้นผมอะจับหลัก อาร์ เอส ไอ มาบวกกับ Dow Theory ว่าจุดที่ อาร์ เอส ไอ มันลงลึกๆเนี่ยน่าจะเป็น low จริงๆนะครับ เราไปดูกันต่อว่ามัน leverage ยังไงนะครับ ก็ในเมื่อเรารู้แล้วว่าตรงเนี้ยเส้นเขียวอ่ะมันไม่น่ากลับลงมาใช่ไหม ผมก็เลยมองว่าผมจะให้เส้นเนี้ยเป็นเส้นตายของพอร์ตเลย ดังนั้นถ้าพอร์ต grid นี้นะครับราคากลับมาโดนเส้นเขียวพอร์ตผมจะระเบิดปึ้มหายไปเลย แต่ถ้ามันไม่กลับมาผมจะเก็บเกี่ยวกำไรแบบมี leverage ได้เยอะมากถึง สี่ เอ็กซ์ ยังไงก็ถ้าปกติแล้วเราจะเทรดแบบไม่ตายแน่นอน เราต้องวางเงินเต็มเหมือนแท่งสีฟ้านะครับนั่นก็คือส่วนต่างของราคาปัจจุบัน หกพันสามร้อยแปดสิบเก้า จุด จนถึงศูนย์ ส่วนต่างก็คือ หกพันสามร้อยแปดสิบเก้า จุดใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมเก็งว่าจุด low สีเขียวนั้นเป็นจุดที่มีนัยสำคัญมากพอ เป็น low แท้จริง ราคาไม่ควรต่ำกว่าค่านี้ ผมเลือกตัวเลข สี่พันเก้าร้อยยี่สิบแปด จุดนะครับ นิดนึง หลักการเหมือนเดิม หลักการไม่ได้เปลี่ยนอะไร ก็คือเอาแถวๆเนี้ยมาเป็นจุดที่เป็นจุดยอมแพ้ เพราะฉะนั้นผมจะมีส่วนเผื่อแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด จุดเท่านั้นเองนะครับ พอเราเอาการวางเงินเต็มคือ หกพัน กว่าจุด หารด้วยการใช้ leverage หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด จุด มาหารปุ๊บ มันจะได้ leverage สี่จุดสามเจ็ด เท่า คือผมไม่ต้องเอาเงินอะมากระจายเผื่อตรงนี้ เห็นไหม ผมไม่ต้องเผื่อถึงศูนย์ ผมเผื่อถึงแค่ สี่พัน เก้าร้อย กว่าจุดเองทำให้เงินในปริมาณเท่ากันสมมุติว่าเงินมีเท่านี้ เดิมมันต้องมากระจายในแท่งใหญ่มาก แปลว่ามันเจือจางมากใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันมากระจายแค่พื้นที่เล็กๆ แปลว่ามันเข้มข้นมากต่อพื้นที่ นั่นคือ leverage อ่า นี่ครับ นี่คือการใช้ leverage แต่ผมไม่ได้มาถึงเอาเงินทุนมาเสี่ยงกับโลนี้ทั้งหมด เงินทุนของผมมาเสี่ยงกับว่าตลาดห้ามกลับมาโลนี้นะ ผมว่ามัน มันโคตรเสี่ยงเกินไป แต่ผมเอากำไรมาเสี่ยงนี้ผมสบายใจ พอแตกก็ไม่เป็นไร เพราะเป็นกำไร เก็ตไปครับ แต่ถ้ามันไม่แตกล่ะ ผมได้ สี่เอ็กซ์ เลย อ่า มันคุ้มนะครับ หรืออย่างเช่นเนี่ย ผมเพิ่งถอนเงินออกจากพอร์ตหลัก สามพัน เหรียญ เพื่อเอาไปเก็บโอกาสในหุ้นที่ผมมองว่าอาจจะ สิบเอ็กซ์ ได้นะครับ ด้วยเหตุผล อ่ะ ไปง่ายด้วย Elliott Wave เนี่ย มันมีลักษณะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ เอ บี ซี ผมมองว่าหุ้นตัวนี้ที่ผมเลือกมาเนี่ย มันน่าจะอยู่ในโซนสีเหลืองอยู่ คือ หนึ่ง ลง สอง อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ after จุดนี้ มันต้องเป็น wave สาม ใช่ไหมครับ ทีนี้มันจะเป็น wave สาม ถ้ามันเป็น wave สาม จริงๆ มันอย่างน้อยๆ มันต้องกลับไปมากกว่า wave หนึ่ง ตรงนี้ คุณก็ดูเอา เนี่ย ตอนนี้มัน สามสิบ กว่า ถ้ามันขึ้นไปที่ wave หนึ่ง ก็คือ สี่ ประมาณ สี่ร้อย นะครับ เนี่ยก็คือ สิบเอ็กซ์ ละนะครับ แต่ไม่ใช่แค่นั้น ผมต้องมาทำการบ้านต่อว่า ปัจจัยพื้นฐานอะไรล่ะ ที่จะขับเคลื่อนให้มันขึ้นไปได้ที่เป็น wave สาม ได้ ผมก็เจอว่า อ๋อ เทคโนโลยีของมันเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนนะ แล้วมันเป็นเทคโนโลยีที่พาให้มันมีรายได้ใน wave หนึ่งไปแล้ว และเทคโนโลยีเนี้ยยังคงเป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยอยู่ ผมก็เลยเลือก bet กับเทคโนโลยีของธุรกิจนี้ เพราะฉะนั้นผมมีทั้งมุมมองของกราฟ และมุมมองของพื้นฐานเข้ามาควบคู่กัน แต่ผมจะกดดันตัวเองไหมว่าต้องถูกเท่านั้น ที่ผมคิดที่ผมวิเคราะห์มาต้องถูกเท่านั้น ไม่ ผมแค่รู้สึกว่ามันน่าเสี่ยง และผมเสี่ยงได้ เพราะผมเอากำไรมาเสี่ยง นั่นเอง เห็นไหมครับงั้นสรุปก็คือว่าเราจะได้กำไรตามธรรมชาตินะบนพอร์ตหลัก เพราะเราวางคอนเซปต์ว่าไม่แพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราอยากได้มากขึ้นเราต้องขยายความรู้ ขยายความเสี่ยงนะครับ ต่อยอดกำไร แต่ต่อให้แพ้ยังไง เราก็ไม่เจ็บตัว เพราะเราเอาเชลย หรือเงินเชลยมาเสี่ยง เราไม่ได้เอาทุนมาเสี่ยง นี่คือความสวยงามคือการเพิ่มกำไรโดยไม่เพิ่มความเสี่ยงให้พอร์ตโดยรวมนั่นเอง
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดทุกคอนเทนต์จากพวกเรา THREE CAP นะครับ